สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมอาร์มริมเล วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Honda CBR ห้าร้อย อาร์ เป็นสีดำนะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ก็จะได้เป็นลายฉลามมานะครับผม คันนี้ของแต่งพอมี แต่คันนี้มีไฮไลท์สำคัญด้วย เดี๋ยวผมบอกว่าคืออะไร ไปเรามาดู ด้านหน้ากันเลย ด้านหน้าที่เราเห็นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลาย ลายแข่งลายแต่งนั่นแหละ มีโมตุนด้วยเบอร์ เก้าเก้า คันนี้ ได้มาเป็นนี่เลย มือเบรกบนโบ้บุตรทองนะครับผมคันนี้นี่ อ่ะเรามาดูฝั่งนี้ที่ผมบอก อันนี้ไม่ใช่มือเบรกนะ จริงๆมันคือมือเบรกแต่ว่า คันนี้ทำมาเป็นคลัตช์น้ำมันนะ เนี่ย อันนี้ใช้ได้จริงๆนะ ดูดูตัวคลัตช์ได้เลย นี่ เป็นคลัตช์น้ำมัน เห็นไหม คันนี้ใช้งานได้จริง เป็นคลัตช์น้ำมัน เปลี่ยนจากสายเป็นน้ำมัน อันนี้ไล่ท่อออกมานะครับผมเป็น เอส ซี Project ยางหน้ายางหลังเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าหมดสภาพละ โซ่สเตอร์ แน่นๆเลยคันนี้ ก่อนส่งมอบเดี๋ยวเราก็ขัดให้อะไรให้ด้วย คันนี้ได้กุญแจสองดอกครับผม นี่เลยกุญแจ สองดอก มาดูเลขไมล์กัน คันนี้ คันนี้เลขไมล์อยู่สองหมื่นนะครับผม เลขไมล์ก็ถือว่ากำลังสวยเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียง เอส ซี กัน อ่า คันนี้ก็จะออก แนวลั่นๆหน่อย ไป เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟัง เสียงสองสูบ Honda ก็จะนุ่มๆนะครับผม ก็รายละเอียดเจ้าคันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ถ้าใครสนใจติดต่อรถได้ทางเพจ RR superbike นะครับผม หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมกับเจ้า Honda ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ